ปัจจุบันเหลืออยู่ไม่ถึงร้อยละประมาณ90ต้นได้
รายได้เป็นไงครับ
โดยประมาณ 100รายได้ต่อเดือน ถ้าเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยก็คือต้องรวมหมดเลยนะก็คือ4สายพันธุ์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ10,000ถึง 12,000
สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในป่ามะละกอครับผม วันนี้เราจะพามาเก็บมะละกอมีสายพันธุ์อะไรบ้างครับผม
มะละกออันนี้เป็น Red Lady Red Lady เป็นสายพันธุ์หลักๆที่เราปลูกที่นี่เลย ที่เหลือก็จะเป็น ฮอลแลนด์แล้วก็แขก ดำแขกนวลนะครับที่นี่ทยอยเก็บเมื่อเช้าเก็บไป2ตะกร้าแล้ว แพ็คให้ลูกค้าได้3ลัง แล้วก็วันนี้ก็จะแพ็คไปบ่ม ไว้ส่งลูกค้าที่อยู่ตาม ส่งถึงที่เลยเพราะว่าบ่มเนี่ยเราเอาหนังสือพิมพ์ห่อผิวมันจะสวยนะครับส่งลูกค้าพร้อมกินเลย ครับ
แปลงนี้ปลูกกี่ต้นครับ
ในนี้ปลูกจริงๆประมาณ120ต้นโดยประมาณแต่ว่าก็ มีตายไปมีเป็นรากเน่าโคนเน่าบ้างแต่ว่าก็เหลือตอนนี้ณปัจจุบันเหลืออยู่ไม่ถึงร้อยละประมาณ90ต้นได้
รายได้เป็นไงครับ
โดยประมาณ 100รายได้ต่อเดือน ถ้าเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยก็คือต้องรวมหมดเลยนะก็คือ4สายพันธุ์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ10,000ถึง 12,000
ปลูกมะละกอ100 ต้น
ถ้าอย่างช่วงเยอะก็ประมาณ 15,000ไม่เกิน
ครับ
15,000 ไม่เกิน 15,000 ต่อเดือนนะครับ เพราะว่าอย่างแขกนวลเนี่ยลูกค้าจะไม่ได้มาซื้อบ่อยก็ประมาณอาทิตย์ละครั้งลูกค้ามาซื้ออาทิตย์ละครั้ง2ครั้งแต่ว่าครั้งหนึ่งก็ลูกค้ามาเอาก็จะประมาณ100 200 2-3 คนก็ประมาณอาทิตย์ละ500 4อาทิตย์ก็ประมาณ 2,000 เฉพาะแขกนวลอย่างเดียวแต่ว่า Red Lady เนี่ยจะเยอะหน่อย Lady เนี่ยส่งสัปดาห์ละประมาณ 40-50 โลเนี่ยเป็นอย่างน้อยนะครับหมายถึงส่งนะครับไม่ได้เกี่ยวกับว่า เอาไปส่งตามไปขายตามบ้านหรือลูกค้ามาซื้อที่นี่นะครับก็ กิโลกรัมละ ถ้าอย่าง Red Lady อย่างเงี้ยมันจะแพงกว่าเพื่อนก็คือโลละ70 บาท อันเนี้ย70 บาทนะครับ อย่างฮอลแลนด์ก็จะโลละ60แต่ฮอลแลนด์จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าแขกนวลมันจะได้น้อยเพราะว่า มันกิโลกรัมละ30 บาทเราไม่ได้ขายแพงนะครับขายราคาประมาณนี้นะครับ พาไปดูแขกนวลบ้างตรงนี้จะเป็นแขกนวลนะครับ
ลูกนี้เก็บได้ยังครับ
อันนี้อีก น่าจะเก็บรอบหน้าได้นะครับเพราะว่าแต้มหน่อยเดียวถ้าจะเยอะผมก็จะเก็บแต้มเยอะหน่อยครับอย่างเงี้ยครับ เริ่มเหลืองเยอะเมื่อเช้านี้ก็จะเหลืองเยอะกว่านี้ ก็จะทยอยเก็บไปนะครับเดี๋ยวให้ดู ฝั่งนี้นะครับมาดูด้านนี้ แต้มเหลืองประมาณนี้ ก็จะส่งให้กับลูกค้าอีก ถึง 2-3 วันลูกค้าก็ทานได้เลย หรือไม่ก็อาจจะเก็บไว้ได้ต่ออีกประมาณ 4-5 วันเพราะว่าเลดเลดี้มันจะเนื้อไม่เละนะครับ คือยังไงเนื้อก็ไม่เละนะครับอย่างเงี้ยเก็บได้ เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยอันเนี้ยเก็บไปไปบ่มต่อ ได้เป็นอาทิตย์ลูกค้าก็ช่วงกักตัวลูกค้านิยมมากเพราะว่ามันไม่ต้องออกไปไหนบ่อยๆนะครับอันนี้สะดวกกับลูกค้านะครับ เอาไปดูด้านโน้นบ้าง อันนี้เป็นแขกดำนะครับ แขกดำเริ่มสุกแล้ว
ทานสุกได้ไหมครับ
ทานสุกได้ตำส้มตำได้ครับได้สองอย่างเลย แต่ว่าเรดเลดี้นี่เอาไว้ ทานสุกถ้าจะตำก็คง ช่วงแบบมีเหลืองๆหน่อยนึงอร่อยนะครับ
อร่อยจริงครับ
อร่อยแบบมันออกแดงๆ
confirm
เนื้อสีแดงๆเหมือนแครอทแต่ว่ารสชาติจะหวานหน่อย
หวานกรอบครับ
นะครับหวานกรอบ
เพราะว่ายายเอาไปตำบ่อย
ยายไปตำบ่อย เจอพายุเหมือนกันเมื่อกี้โอ้ย ร่วงเลยครับ
อย่าทิ้งครับอย่าทิ้ง
ร่วงเลย
โอ้ หน่อกล้วยเยอะเลยนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ
อันนี้เต็ม ยังไม่สุกต้นนี้ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อันนี้เป็นแขกนวลนะครับเห็นอย่างนี้น้ำหนักโลครึ่งเลยนะครับลูกหนึ่ง น้ำหนักกิโลครึ่งก็ประมาณ45 บาทต่อลูก ไม่น้อยเลย
ไม่น้อยจริงๆครับ โอ้ฝั่งนั้นก็เยอะนะครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับ
อันนี้ก็จะส่งนะครับแต่อย่างเงี้ยจะไปส่งตามบ้าน อย่างนี้ก็คือ ส่งเพราะว่ากินได้เลยก็ได้นะครับอย่างมันแลนอย่างนี้ลูกไม่สวยก็จะไปแจกญาติพี่น้อง คือเอาไปแบ่งกันทานนะครับเพราะว่าลูกไม่สวย ผิวไม่สวยเราก็ไม่ขายลูกค้านะครับ อย่างเงี้ยก็ส่งลูกค้าได้สวย สวยหน่อยนะครับลูกนี้เก็บไว้กินครับเล็กๆหวานเหมือนกันครับ คือสำหรับการปลูก มะละกอเนี่ยถือว่าคุ้มค่านะครับในเนื้อที่แค่2งาน ได้100 กว่าต้นหรือเหลือไม่ถึง100ต้นเนี่ยมีรายได้ถึงเดือนละหมื่นถึงหมื่นกว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับกับรายได้ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ
กล่องที่แพ็คเสร็จแล้วนะครับเตรียมส่งพร้อมส่งแล้วนะครับ
น้ำหนัก 12 กิโล
กล่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
12 กิโลก็
12 กิโลก็12 7เป็น84รวมค่าส่งด้วยอันนี้ลังนี้ประมาณ 1,000 บาทครับ บาทวันนี้น่าจะส่งประมาณ4ลัง วันนี้เฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับ
ตอนนี้บัตเตอร์นัทก็มีพร้อมส่งเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็รอแพ็คส่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ